วิธีทำให้ลูกค้าเจอเราบน AI ซึ่งต้องบอกว่าไม่ว่าคุณจะเรียกว่า AEO AIO หรือ AI SEO ก็ตาม ยุคนี้เป็นยุคที่ลูกค้าของเราเริ่มค้นหาสินค้าหรือบริการของเราบน AI มากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นบน AI Overview ChatGPT Gemini Perplexity หรือตัว Claude เนี่ย อันนี้คือหมวด AI ที่แบบลูกค้าของเราเริ่มจะค้นหาแทน Google มากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นเรามาดูกันว่าทำยังไงให้แบรนด์ของเราติดอันดับบน AI ซึ่งเนื้อหาในส่วนเหล่านี้ผมนำมาจากในส่วนของ AI SEO รุ่น 1 และรุ่น 2 และมีการอัปเดตเนื้อหากัน นี่คือผลลัพธ์กว่า 40 ธุรกิจนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าเป็นผลลัพธ์ในส่วนของ AI ที่ติดนะครับไม่ว่าจะเป็น AI Overview ChatGPT ต่างๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะดูตรงนี้ได้นะครับ อันนี้คือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น และนี่ก็คือผลลัพธ์ในส่วนของ Traffic นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นใน part ที่ผมเคยแชร์เข้าไปในคลาสที่สอนไปนะครับ โดยต้องบอกว่า Framework AEO เนี่ยผมขอเรียกมันว่า AEO แล้วกันนะครับ เราเข้าใจตรงกัน ต้องบอกว่าในส่วนของการแสดงผลข้อมูลเนี่ยต้องในส่วนของ AI นะครับ มันไม่สามารถที่จะเอาข้อมูลสุ่มมั่วซั่วมาให้กับลูกค้าของเราได้ เช่นสมมุติผมถามหาราคาวัสดุก่อสร้างต่างๆเนี่ยตัว AI เหล่านี้ก็จะทำหน้าที่ในการดึงข้อมูลจาก Google มา อันนี้ผมสรุปแบบง่ายๆนะ คือดึงข้อมูลจาก Google มาแล้วมาแสดงผลให้เรา เพราะฉะนั้นหน้าที่เดียวของเราเลยก็คือ การที่เราจะทำให้ในส่วนของเว็บไซต์ของเราเนี่ยติด keyword บน Google นะครับ อย่างในกรณีนี้นะครับเป็นเว็บไซต์ BuildMate ซึ่งติด keyword คำว่าราคาไม้อัดอยู่แล้ว แล้วก็ติดในอันดับแรกด้วยนะครับ ทีนี้พอมันติดในอันดับแรกเนี่ยเวลาเราไปค้นหาบน AI ไม่ว่าจะเป็น Perplexity หลายคนชอบเดี๋ยวนี้ใช้ Perplexity แทน AI กันนะครับ ก็เห็นว่ามันก็จะมาแสดงผลใน Perplexity ไปด้วยนะครับ นี่เป็นการ อธิบายรายละเอียดนี่ดึงรูปมาใส่ใน Perplexity นะครับ เรามาดูในส่วน ChatGPT กันบ้าง อย่าง ChatGPT เนี่ยก็ดึงข้อมูลจากเว็บไซต์ BuildMate ที่ติดอันดับบน Google มาเหมือนกันนี่เห็นไหมครับ นี่แล้วก็ดึงมานี่ผมดึงมาให้นะว่าเนี่ยลิงก์เนี่ยมาจากหน้านี้นะครับ เป็นเกี่ยวกับราคาไม้อัดนะครับ อันนี้ให้ดูว่าณปัจจุบันเนี่ยในส่วนของคำว่าไม้อัดเนี่ยก็ติดอันดับในส่วนของอันดับ 1 อยู่นะครับ เข้าใจง่ายเลยนะครับ อันนี้เอาแบบสรุปเลยนะ ก็คือการที่เราจะขึ้นไปอยู่อันดับบน AI ได้เนี่ย สิ่งแรกที่เราต้องทำคือเราต้องทำให้เว็บไซต์ของเราเนี่ยไปติดอันดับบน Google ก่อนนะครับ แล้วจากนั้น AI ก็จะดึงข้อมูลจาก Google เนี่ยไปแสดงผลบน AI แต่ละตัวนะครับ อันนี้คือ part ที่สรุปนะ ถามว่า เอ้ย แล้วมีวิธีอื่นไหมที่จะทำให้แบรนด์ของเราเนี่ยไปติดบนนี้มากขึ้นนะครับ ก็อาจจะมีอย่างเช่น YouTube อะไรอย่างงี้ครับ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ Google จริงๆ เพราะปัจจุบันเนี่ยไม่มีแหล่งไหนที่จะเป็นแหล่งอ้างอิงได้ดีเท่ากับ Google นะครับ มันอาจจะมี part อื่นเช่น Reddit อะไรพวกนี้บ้างก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่อันนี้คือตีไว้เลยว่าอยู่ที่ 90% ณ ปัจจุบัน จริง ๆ แล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องเข้าใจอย่างหนึ่งก็คือ 1 เว็บไซต์เนี่ยสามารถที่จะติด keyword ได้เป็นหลักพันนะครับ เมื่อเราทำ SEO ถามว่าทำไมผมถึงพูดอย่างนั้น นี่คือเคสจริงที่ผมอยากให้ทุกคนเห็นภาพร่วมกัน อย่างแรกเลยอย่างเว็บไซต์ในส่วนของ BuildMate เนี่ยเป็นวัสดุก่อสร้างนะครับ ปัจจุบันมีคนเข้าเว็บไซต์อยู่ที่ 46,000นะ แล้วก็ปัจจุบันติด keyword บน Google เนี่ยปาไปแล้วอยู่ที่ 3,900 นะครับ KJC ปัจจุบันมีคนเข้าเว็บไซต์หลักหมื่นนะครับ แล้วก็มี keyword ที่ติดอันดับบน Google เนี่ยอยู่เป็นหลักพันนะครับ เป็น at home เป็นธุรกิจติวเตอร์นะครับ ก็มี traffic อยู่ที่ประมาณ 40,000 กว่าเหมือนกัน และปัจจุบันก็มี keyword ที่ติดอันดับบน Google เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3,000 กว่านะครับ จะเห็นว่าในธุรกิจที่ผมนำมาเนี่ย เมื่อเราทำ SEO สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราสามารถทำให้เว็บไซต์หรือธุรกิจของเราเนี่ยไปติดอันดับบน Google ในหลักพัน keyword ได้ เพื่อนๆลองคิดดูสิครับว่าในหลักพัน keyword เนี่ยเราจะดักลูกค้าของเราเข้ามาหาเราเข้ามาใช้บริการเราได้มากแค่ไหนนะครับ และสิ่งที่เกิดขึ้นคือเมื่อไรก็ตามที่ keyword ของเราติดหลักพันขนาดนี้นะครับ มันก็จะส่งผลต่อการที่ AI เนี่ยก็จะไปดึงข้อมูลจาก Google มา อันนี้ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับว่า AI มันจะเป็น ChatGPT OAI Overview หรือ Perplexity เนี่ยก็มีการดึงข้อมูลจากเว็บไซต์มาเมื่อเว็บไซต์ของเราติด SEO นะครับ เพราะฉะนั้นสรุปง่ายๆเลยคือ SEO ถ้าเรายิ่งติด keyword เยอะเนี่ย AEO ของเราก็จะติดเยอะไปด้วยนะครับ เรามีวิธียังไงที่เราจะทำให้ SEO ของเรานั้นติดอันดับได้เยอะนะครับ ลองมาดู framework กัน วิธีก็คือสิ่งที่ผมเรียกว่าการแบ่ง segment ให้กับ keyword เราลองมาดูตัวอย่างกัน อันนี้จะเป็น keyword segment ที่เกี่ยวกับ Solar Cell อย่าง Solar Cell เนี่ยจะเห็นว่ามันสามารถแบ่งได้เยอะมาก อย่างเช่นเป็นกลุ่มทั่วไปนะครับ เป็นกลุ่ม Solar Cell ต่างๆ keyword Solar Cell หรือจะเป็นกลุ่มราคาและโปรโมชั่นอย่างนี้ ราคาและโปรโมชั่นมีอะไรบ้างนี่ ถ้าเราแบ่ง keyword ในส่วนของ Solar Cell 5,000 วัตต์ Solar Cell 5 กิโลวัตต์ อะไรต่างๆ 10 กิโลวัตต์นะครับ ซึ่งพวกนี้เนี่ยเห็นไหมครับ อันนี้คือวิธีการว่าพอเราแบ่ง segment เราสามารถได้ keyword ที่เยอะมาก ซึ่งวิธีการเหล่านี้แหละครับจะทำให้ธุรกิจของเพื่อนๆเนี่ยถูกกระจายอยู่ใน AI ได้เยอะมากนะครับ และถ้าอยากเรียนรู้วิธีการทำแบบนี้เนี่ย ตอนนี้ผมเปิดคอร์สนะครับ AI SEO รุ่นที่ 3 เพื่อนๆที่สนใจสามารถจะขอรายละเอียดได้นะครับ ซึ่งรายละเอียดใน sales page นี้มีค่อนข้างเยอะ มีในส่วนของผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นต่างๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของเนื้อหาเรียนว่าโอเค เราจะเรียนอะไรกันก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับ โดยในคลาสนี้เนี่ยผมจะเล่าถึง AI 3 level ที่เพื่อนๆสามารถที่จะนำไปใช้งานได้นะครับ มี case study ต่างๆ ให้สามารถศึกษาได้เลย รวมถึงมีโบนัสนะครับกว่า 35,000 บาทครับ มีทั้งคอร์ส Google Map ตัวคอร์ส Uber Suggest คอร์ส Ahrefs แล้วก็มีในส่วนของ private consult นะครับ เพื่อนๆก็สามารถจะเข้ามาดูได้นะครับ ถ้าใครสนใจที่จะวางแผน Google Marketing แล้วทำให้แบรนด์ของตัวเองเนี่ยติดอันดับใน AI ระยะยาวเนี่ยผมแนะนำคอร์สนี้เป็นคอร์สที่พิสูจน์มาให้คุณแล้วว่า คุณสามารถใช้แผน Blueprint ที่ผมคิดค้นนี้เนี่ยไปใช้กับธุรกิจได้ในระยะยาวนะครับ